อ่ะสวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่เปรม
วันนี้ผมอยู่ที่วัดคงคาวดีหรือว่า
วัดคงคาวดีพูดใหม่
วันนี้ผมอยู่ที่วัดคงคาวดีนะครับ
วันนี้เรามาทำอะไรกันบ้างคะ
หรือว่าวัด
เราจะมาให้อาหารปลาใช่ไหม แล้วก็มาดูกวางแล้วก็มาทำบุญกันใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเค ตรงนี้เป็นอุโมงค์ใช่ไหมคะเปรม
ใช่ครับ
พี่โปรดวิ่งไปเลย นี่เราไม่ได้มานานแล้วนะคะที่นี่ นะคะ ข้างในเดี๋ยวจะถ่ายทัศนียภาพของข้างในให้ทุกคนดูก่อน ก็จะเป็น
แม่นี่
ป่าเนาะ
ครับ
เป็นป่ามีต้นไม้เยอะแยะเลย ต้นไม้ค่อนข้างสูง
แม
โอเค่เดินไปเลยค่ะพี่โปรด
ไปเมื่อก่อน
พี่โปรดข้างหน้ามีอะไรคะลูก
เอาอีกแล้วเหรอ
พี่เปรมให้อาหาร
ไม่รู้มันละ
กวางน้อยด้วยระวังนะลูกนะ เดี๋ยวลูกถือตรงปลายมันสิถือตรงปลายเอาให้มันน้อยๆลูก
นี่เหรอ ไม่
เอาให้มันน้อยๆคนอื่นจะเอาไว้ให้มันด้วย โห ดูมันกินดิ นะพี่โปรดพี่เปรมให้องุ่นแล้วก็พี่โปรดให้อะไรลูกอะไรอัน
ไว้
ลูกมะไฟเหรอ โอ้โหดูมันกินอร่อยมากเลยนะคะ
มันว้ายอร่อยมาก
<laughs> ระวังมันจะกินนิ้วเอามันไม่กินหรอกลูกมันรู้นะ เดี๋ยวแม่ขอถ่ายมันไปดูใกล้ๆน่ารักนะ น่ารักนะตาใสมากเลยกวางตัวนี้นะ มันหิวมันหิวเนี่ยแม่ว่าตอนเช้าไง
นี่ กินไหม กิน มันเคี้ยวก่อนเคี้ยว โอ้โห เฮ้ยทุกคนมันกินไม้เลยอ่ะ
อืม
กินไม้ได้เหรอ
<laughs>
หล่นไม้หนึ่งแล้ว โว้ย ไม่
ค่อยๆให้ลูกค่อยๆให้ค่อยๆให้
มันกิน
ไม่เป็นไรมันก้มกินมันก่อน
น้องนี่
กวางมากเลยพี่แก
อืม
กวางมา
วาง
ป้าไอ
แต่ทำไมกวางมันต้องมีเขาไหม
มันคนละพันธุ์ไหม
อ๋อกวางบางชนิดไม่มีเขาเนาะไม่มีเขา
ไม่อันนี้เป็นกวางตัวเมียมันเขามันจะมีเฉพาะกวางตัวผู้
อ้าวจริงเหรอลูก โอ้เป็นข้อมูลใหม่เลยนะนี่แม่ไม่เคยรู้มาก่อนเลยนะคะ
เขามันจะมีเฉพาะกวางตัวผู้ตัวเมียมันจะไม่มี
อ๋อเป็นกวางตัวเมีย
น่ารัก
น่ารักไหม
น่ารักและ
น่ารักไหม อ่ะโอเค
ตัวเมีย มัน กวางมันจะมีเขาเฉพาะตัวผู้นะคะ
โอเคโอเคเอาป้อนมาเสร็จแล้วนะไม่พอแล้วลูกพอละ
เดี๋ยวอันนี้
อ่ะต่อไปยังไงเปรมเราจะไปไหนกันลูก
ไปให้อาหารปลาครับ
ได้อาหารปลามาแล้วใช่ไหม เมื่อกี้เราทำบุญใช่ไหมคะก็เลยได้อาหารปลามาคนละถุง
อันนี้ต้นบอน
ไม่ใช่ค่ะต้นสาวน้อยประแป้งลูก เอาเดินต่อไปเลย
ต้นบอนถึงแล้วนะครับตรงที่เป็นบริเวณให้อาหารปลาไปต่อครับ
เดินต่อไปเลย ตรงนี้เดินดีๆนะเด็กๆนะ
ตรงนี้ต้องระมัดระวังนิดหน่อย
ต้องระมัดระวังไหมลูก
ต้องสิ
นี่ก็คือเป็นบรรยากาศของบริเวณที่
มันก็เลยต้อง
เป็นเขตอภัยทานสัตว์น้ำนะคะ ก็คือจะมีการเลี้ยงปลาสวายไว้ในบริเวณนี้เนี่ยจำนวนมากตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะคะเพื่อให้ คนที่ทำบุญแล้วก็มีอาหารปลาให้เนี่ยเอาอาหารปลามา ให้กับ สัตว์ในบริเวณนี้นะ ค่อยๆโปรยลงไปทีละน้อยๆไม่ต้องรีบนะเปรมสังเกตเห็นอะไรบ้างคะลูก
เห็น ปลาอะไรวะ
ปลาอะไรพ่อปลาสวายนะคะ
ใช่เห็นปลาสวายสองสี
ปลาสวาย
มีปลาสวาย เฮ้ยทุกคนตรงนู้นเป็นตัวเล็กเห็นไหม
มีทั้งตัวเล็กตัวใหญ่ค่ะ มีทั้งตัวเล็กตัวใหญ่
ใช่ ตัวเล็กให้เป็นตัว
เอาให้มันเยอะๆหน่อยค่ะมันจะได้แบบกินอิ่มๆอ่ะ โยนดีๆนะไม่ใช่โยนแล้วตัวหล่นลงไปด้วย
อันนั้นไม่ใช่ละ ทำให้มันว่า
อือหือตรงนั้นเยอะมากเลยอ่ะตรงน้องโปรดอ่ะ เออเทเลยเทเลยตรงนี้มันจะได้เห็นแบบมันขึ้นมาโอ้นี่ไง โอ้นี่ไง
เอ็ดูมันกินเลยค่ะตั้ง
ดูสิโอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โหแม่เก๋ตกใจเลยตกใจเลยเมื่อกี้ตอนนี้เปรมโปรดนะคะก็ลงไปที่ท่าน้ำข้างล่างแล้วเขาบอกว่าข้างล่างเนี่ยเขาจะเห็นปลาสวายได้อย่างชัดเจนนะคะ
โอ้ย ทำไมไม่กิน ไม่
ปลาดุกเต็มเลยนี่ปลาดุก
เฮ้ยตรง
โอ้มีทั้งปลาดุกมีปลาสวาย
นี่ปลาดุก
มีทั้งปลาดุกก็ปลาสวาย
นี่ปลาดุก ปลาดุกเต็มเลย
นั่นไงปลาดุกปลาดุกอ่ะมันจะมีความแตกต่างกับปลาสวายนะคือปลาดุกจะมีอะไร
ขนาดที่เล็กกว่า
แล้วมีอะไรคะมีอะไรหนวด มีหนวดด้วย
ให้อาหารปลาเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะไปกันอีกตอนนะครับ
นี่ก็เป็นทางกลับ
และให้อาหาร
ออกจากให้อาหารปลานะก็จะมาเจอกวางเหมือนเดิมกวางตัวเดิมเมื่อกี้นะคะ อ่ะเดี๋ยวเราบ๊ายบายเขาก่อนเลยบ๊ายบายบอก see you
ไม่ เก๋ไม่ผมเขาอิ่มแล้วเขาทำ
อืม
ผมเคยเห็นในสารคดีอยู่
เปรม หยิบกล้วยให้เขาสักอันนี้เอ็นดูเขาจัง
ผมเคยเห็นในสารคดี
อ่ะเอาป้อนกล้วยเขาอีกทีหนึ่ง
ลูกสุดท้ายแล้วนะเพื่อน
เดี๋ยวจะมีคนมาให้เพื่อนอีกเยอะเลยนะเพื่อน เพื่อนเราไปก่อนบ๊ายบาย
บาย เจอกัน พรุ่งนี้นะ
<laughs>
บายอยาก
บ๊ายบายจ้า
ให้มัน
ไปค่ะ
ว่าแต่น่ารักนะ
น่ารักน่ารักน่าเอ็นดู
อยากกับเป็นเพื่อนคนหนึ่งในชีวิต
อ๋อถูกต้องค่ะ อ่ะเข้าไปเลยค่ะ โอ้วิ่งไปเลยค่ะวิ่งไปเลยโอเคเป็น The Flash เลย
ครับตรงนี้เป็น เฮ้ย
อะไรอะเปรม
นี่
เออเป็นต้นไม้สวยเนาะ
บอนสี
เยอะแยะเลยอะ
บอนสีที่กำลังฮิตในช่วงนี้ไงครับทุกคน
<laughs>
ฮิตเยอะมากเลย
เปรมมาดูนะมีหลายแบบเลยนะ แบบนี้นะนี่ก็สวย
รู้ไหมว่าผมชอบแบบนี้มากที่สุดแต่ว่าสีขาว
เออ
บอกดอกสีขาว
อ่ะเดินไปค่ะเดินไปค่ะ
ดอกสีขาวอ่ะ
ลูกต้องดูแต่ตานะอย่าไปจับนะคะ อ่ะพี่เปรมไหนให้เลือกว่าแบบไหนที่พวกเราชอบมากที่สุดเลยขึ้นไปข้างบนเลย
ผมชอบแบบ
ข้างบนก็มีนะ มาดูข้างบนมาดูข้างบนโหยุงกัดเยอะมาก โหเป็น
ชอบแบบนี
อาณาจักร้บอนสี แบบไหนเดี๋ยวค้างไว้ก่อน จะดูว่าชอบเหมือนกันหรือเปล่า ไหนคะ อ๋อ แบบนี้จะมีสองสีเนาะ เป็นแบบ ซีกหนึ่งอาจจะเป็นสีชมพูแล้วก็อีกซีกหนึ่งจะเป็นสีเขียวสวยงามมาก นะ แต่แม่ชอบแบบนี้เปรมมาดูดิอันเนี้ยสวยจ้ะต้นเนี้ยเนี่ย
นี่เหรอ
สวย
ทุกคนครับผมว่าลงได้แล้วยุงเยอะมาก
เดี๋ยวขอดูก่อน
ไม่ผมโดนสีขาว
อันนี้สวยเนาะสีขาวนี่ก็สวย
ทุกคนผมมาเจอแมลงไปแล้ว
สีขาวนี่ก็สวย
ผมเจอมดกัด
สวยมากเลยเป้งสีขาวสวยเนาะ
ไป มดใช่ครับ รู้ไหมว่าผมชอบแบบไหนครับ แต่ผมขอ ลงได้แล้วครับทุกคน มด ยุงมันเยอะมาก
สวยเนาะ
มดด้วยผมไม่ไหวกับพวก
สวย สวยมากเลย
ได้ไหมครับทุกคน
อันนี้เป็นแบบจุดๆเนาะ จุดๆ สวยจริงๆเลยสวยหมดเลยอ่ะ นะคะ อันนี้ก็สวยอันนี้จะเป็นแบบ ตรงกลางจะเป็นสีชมพูอยู่ตรงกลาง สวย สวยจริงๆเลยนะ อันนี้คล้ายๆต้นที่ RO เอามาให้แม่เลยนะเนี่ยที่ RO ให้แม่มานะสีขาวอันนี้สวย นี่ไงต้นนี้ไงเหมือนที่ RO ให้แม่อ่ะ เนี่ย ใช่ไหมสีขาวแบบนี้เลย
ไปกันต่อครับเพราะผมเบื่อยุงมาก
ยุงเยอะมากเลยเนาะ
มากันมดก็ด้วย
มดด้วยเหรอ
ผมโดนมดกัดไปหนึ่งรอบ
ด้านนู้นมีด้วยค่ะ
ดูสิครับผมชอบต้น ผมชอบต้นนี้ผมชอบต้นนี้
อ๋อเหรอ ชอบต้นเนี้ย
ใช่ไหม
โอเค
ตอนนี้นะครับผมจะขึ้นไปไหว้พระสงฆ์กันนะครับ
โอเค ถ้ามาที่นี่นะ ก็ต้องขึ้นมาไหว้ นะคะ หลวงพ่อสงฆ์ใช่ไหมลูก
ใช่ครับ
ขึ้นไปเลยค่ะ นั่งเลยค่ะ ทุกคน กราบพระนะคะ กราบพระ3ครั้ง เหมือนที่โรงเรียนสอนเก่งมากเปรมกราบสวยมาก เปรมเอ้ย กราบสวยมากเลยลูก พี่โปรดก็สวยนะคะ3ครั้งนะคะ โอเคนะ นี่เราจะเข้าไปชมจิตรกรรมฝาผนังของคุณครูจูหลิง
ประตูใหญ่มากไปตรงไหนเนี่ย
กันนะคะ ข้างในก็จะแบบ เย็นมากเลยนะ ตรงไหนอะพ่อเปิดไฟ ไม่มีไฟ อ๋อ จะไม่มีไฟนะลูก เป็นสถานที่ประกอบพิธีกรรมทางศาสนานะคะ แล้วก็จะมีภาพเขียนต่างๆที่บรรยายเกี่ยวกับ พุทธประวัติที่สำคัญของพระพุทธศาสนา นะ สวยงามมากเลยนะคะ
ที่พระพุทธเจ้าเกิดเหรอครับ
อะไรนะคะ
นี่เหรอที่พระพุทธเจ้าเกิด
อ๋อ ไหนภาพไหน เดี๋ยวแม่ดู
เนี่ย
เปรมรู้ได้ไงเคยเรียนมาแล้วใช่ไหมลูก เป็นภาพที่ เจ้าชายสิทธัตถะเห็นไหมที่ว่ามีดอกบัวทั้งหมด ดอกบัวกี่ดอกอ่ะ 1 2 3 4 5 ดอกบัว ดอกบัว5ดอกเหรอเนี่ย มารับใช่ไหมคะ เป็นรูปที่พระพุทธเจ้าเนี่ยประสูติ นะคะ เนี่ยเป็นรูปพุทธประวัติของ ศาสนาพุทธหมดเลยนะคะ แต่ละรูป นี่รูปนี้เป็นรูปที่พระพุทธเจ้าเนี่ย นะพยายามที่จะ หา เขาเรียกอะไรหา อะไรนะหาทางพ้นทุกข์ใช่ไหมคะ ภาพนี้ก็คือทรงอดอาหาร บำเพ็ญทุกขกิริยานะคะ เพื่อที่จะหาทางพ้นทุกข์ แต่ก็ทรงพบว่ามันไม่ใช่ทางออกนะ ก็เลยทรงไปออกบวชนะตัดผมอยู่ที่ ริมแม่น้ำนะคะ โอ้แม่เก่งก็จำไม่ได้เลยเกี่ยวกับพุทธประวัติ น่าสนใจทุกรูปเลยเนาะ สวยงามทุกรูปเลย ภาพนี้เดี๋ยวนะแม่จะรีบเดินไปบอก ภาพนี้เป็นภาพที่ พระพุทธเจ้า ทรง เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ทรงปรินิพพานหรือเปล่า นะคะ
ตายเหรอ
ใช่ นะ ทรงปรินิพพานนะ เนี่ย นะคะ แล้วภาพนี้เป็นภาพที่ทรง แสดงธรรม นะคะ แสดงธรรม นะ
ให้แก่
ให้แก่
อันนี้น่าจะแสดงธรรมโอวาทปาติโมกข์
พระสงฆ์จำนวนกี่รูปละ
หลายรูป
108 รูปหรือเปล่า ที่มาประชุมกันโดยไม่ได้นัดหมาย นะคะ
180 รูป
<laughs>
เอาล่ะครับวันนี้ผมก็ต้องลาไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อ ให้ไม่พลาดคลิปที่เราลงใหม่กันนะครับ บาย